ครั้งแรกที่ผู้หญิงคนนี้ขึ้นคอนโดผมครับขอเชิญครับคุณเฟิร์นครับเชิญครับผม
เนี่ยวันนี้อุตส่าห์แบบแต่งตัวแบบใส่ทรงใส่สูทอะไรมาคือคอนโดคุณน่ะ
อ่า อ่า
เสร็จยังเนี่ยมึงอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแป๊บเดียวผมเสร็จแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
เออ เดี๋ยวเสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จเร็วอ่ะมันไม่หนุก
ครั้งแรกไงตื่นเต้น
นานๆหน่อย
คนขึ้นห้องครั้งแรกผมตื่นเต้นไง
นานช้าอยู่เออ
เหรอจริงเหรอ แสดงว่าผู้ชายก็ต้องเขาเรียกว่า
ไปดู
ทน
คุณรู้จักดีเจพุทธไหม
พุทธิชัยเกษตรศิลป์นี่
ดีเจพุทธก็คือดีเจพุทธที่ไม่ต้องทำอะไรมาก
พุทธ อ่ะ
สูตรตัวเดียวอยู่อ่านี่พอแล้ว
ผมครับ
ตัวเดียวอยู่
ผมครับ
โอเค
ได้ไหม
อย่าลืมอย่ารีบกลับมาทำจากทำงานนะ
เฮ้ยคุณแม่ ผมว่าคุณแอบชอบผมตั้งแต่คุณเป็นคู่จิ้นกับอาร์ตี้อ่ะ
จำไม่ได้ ไม่ได้อยากเป็นรู้ว่าไงก็ไม่ใช่
อืม
เราก็รู้ด้วยว่าในใจมันมีอยู่คนที่เราอยากจะไปจิ้นด้วย
นี่มันสระอี้เหมือนอาร์ตี้ไหม
แต่ละอี้
นั่นแน่
รู้ขี้
นี่ แต่ถ้ามีลูกกับผมนะผมตั้งชื่อลูกรอไปแล้ว
คุณจริงปะเนี่ย
ผมตั้งรอไปแล้วถ้าผมมีลูกผมต้องตั้งชื่อบาฮูบาลี
เหรอคุณตั้งมาแล้ว
เออ ตั้งมาแล้ว
ถ้ากูมีลูกกับมึงก็คือลูกกูบาฮูบาลีแน่
บาฮูบาลีใช่
ชอบที่นิกกี้เป็นคนจริงใจนิกกี้เป็นคนเป็นห่วงเพื่อนแล้วคุณชอบอะไรในตัวฉัน
ที่ผมชอบคุณนะไอ้ไอ้นี่ไม่ได้ตอบหล่อนะผมชื่นชมคุณนะ
เออ เออ
ผมว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนคล่องเป็นผู้หญิงแบบก็คือถ้าได้คุณเป็นเมีย
อืม
ชีวิตนี้ไม่อดตายอ่ะ
สบายแน่นอน
เออสบายเพราะคุณเป็นคนคล่องระหว่างพี่เฟิร์นกับพี่โฟชอบใคร
คุณตอบมาเลยคุณตอบมาเลย คุณตอบเลยตอบเลยคุณตอบเลยดิ
คือผมพูดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยโฟเนี่ยคืออันดับหนึ่งในใจของผมแต่มันมีการเปลี่ยนกันได้แต่หนึ่งในสามเนี่ยโฟไมเฟิร์น
จริงปะเนี่ย
สลับกันจียอนตอนแรกมีจียอนจียอนตอนแรกหนึ่งในสามเลยแต่ก็มีฮั่นไมก็มีของเขาแต่คุณคนเดียวที่ยังไม่มี
พูดงี้เลย
คือตอนนี้คนอื่นเอาตามตรงเลยคือมีเจ้าของกันหมดแล้วแต่คุณยังไม่มีสลับกันพูดถึงข้อเสียของอีกฝ่าย
เออ อ่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องเจ้าชู้มั้ง
อืม
แต่เราอะเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เคยเป็นแฟนเขาเลยเราไม่เลยไม่รู้เราเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นข้อเสียที่มันมากระทบอะไรเราหรือเปล่าสมมติว่าเป็นเพื่อนกันมึงจะไปเจ้าชู้มึงจะไป
ถ้าเป็นเพื่อน
ขยี้กามขยี้กามก็เรื่องของมึง
อ่า ขยี้กามเลย ขยี้กามเลยเหรอ
มึงจะมึงจะไปแบบว่าเออ
ทำอะไรอ่าอ่าอ่า
กึกกักกึกกักก็เรื่องของมึงแต่ถ้าเป็นแฟนก็อาจจะเป็นข้อเสียโดยตรงอ่า
อ่า อ่า สำหรับข้อเสียเฟิร์นคืออย่างเดียวคือเว่นเวอร์
มันเวอร์
เว่นเวอร์เป็นชนีเว่นเวอร์
เออ
คือภาพลักษณ์เขาดูเป็นคนแข็งๆแต่จริงๆผู้หญิงผู้หญิงข้างในอ่ะพี่สองคนเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนกลายเป็นแฟนได้ไหมคะจากคุณเอิญ
เออ เออ ต้องเป็นอนาคต
อนาคตนะ
นิกกี้มี
จับมือทำไม
เอฟ ซี ถามว่าพี่นิกกี้ใส่ถุงยางไซส์อะไรคะ
สับ
เอาจริงไม่ติดตลก
ผมน่ะคือผมก็ไม่ได้ลามกหรืออะไรนะผม iPhone Plus อ่ะ
หรอ
เออ
กูหยิบของจริงมาได้ไหมในห้องในห้องมึงอ่ะ
จะให้แน่วันนี้คิวในช่างแม่งขึ้นเตียงเลยดีกว่าแต่คุณพูดเพราะอ่ะคุณเจอผมอ่ะ
เดี๋ยวบอกเลย พูดเพราะคือ
พูดเพราะเลยอ่ะ
พูดเพราะเลย
ก็ที่รักเลยอ่ะเอาถ้าเจอผมอ่ะ
หรอ
เบบีมาแน่มา
เฮ้ยไป
มา
อย่านะ
ปากดีนักเฟิร์นโดนกูแล้วมานี่
อย่า อย่านะ